มันหลายมันละจืดบัด
ค่ะ
เฮาต้องถ้าเฮาสิตัดเฮาก็ต้องให้มัน
เก้า
ฝนเบิดซะก่อน จักหน่อยมันสิแล้งจักหน่อยเนาะฝนก็สิบ่มา
อืม ค่ะ
บาดมันก็สิ ขาดน้ำไปน้ำก็สิบ่หลายบัดมันก็สิหวานว่าหันนี่หวานแห้งได้หวาน
โอ้ ค่ะ
3ทลาย
เอาสีเหลืองบ่ทันเบิดอยู่ ให้มันเข้าสีเหลืองอีกก่อน ตัวนี้เหลืองเขาก็เหลืองอ้อยห้อย
ประมาณจัก อีกจัก
สิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือนนี้เก็บได้เนาะค่ะเนาะ
สิ้นเดือน แม่นค่ะ ซุปนี่ว่าในเขาสี ยังแยกสีเขียวอยู่เพราะว่ามันเป็นหลัง
อืม
กำลังเขาสี ปุ่มนึงกับประมาณ10 กิโล
ค่ะ
10 โล
โอ้ย โอ้มันหล่นบ่ครับเนี่ย หรือว่าเขาปิดมันครับ
ผมเปิดมันหล่นหล่นญ้อนหยังบ่รู้
โอ้ยหน่วยคือ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
โอ้มาซิมค่าต้นครับ อันนี้มันอัน
แต่ก็
ใกล้สิได้เก็บไปครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมันต้องสุกเบิด แต่
อันนี้กินสดบ่ครับพัด
แม่นแต่ว่าฝนตกใส่ความหวานน้อยลง
โอ้
หรือสิบ่หวานก็ได้ลองเบิ่ง
โอ้
ถ้าฝนบ่ตกมันสิหวานคืออ้อยนะ
โอ้บาฮีเนาะ
มัน
กรอบเลยพี่น้อง
นี่เด้คือบ่ให้เพิ่นเนาะตัวนี้อันหนึ่ง
หวานหวาน บ่มีรสฝาดเลยครับ
มันหวานกว่านี้ถ้าฝนบ่ตกใส่มันคืออ้อยนะ
โอ้
ถ้าอ้อยมันหน้าฝนมันก็สิบ่หวานบ่ล่ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บครับ
เขากินสดหรือกิน อั่น
กินสดครับ
โอ
ตัวนี้กินสด้เนาะบาฮีเนาะ
แม่นกินสดมันสิบ่ฝาด ถ้าพวกกินแห้งมันสิฝาดนะ
ค่ะ
กินแล้วคายน้ำบ่ทันถ้าบ่มีน้ำ
เฮ้ย
อืม
หวานครับตัวนี้หวาน
หวานแล้วบ่
หวานจ่อยเลยครับ
ตัวนี้มันเป็นหลายรุ่นเนี่ยมัน
หวานกรอบๆครับโอ้ยแซ่บด้วยนี่ครับ
เอาที่เอาน้ำมาฉีดมันเป็นมดขึ้นนะ มดไปเฮ็ดรังใส่
โอ้เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้เลยนี่โอ้หวานแห้งเลยนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เอาเพิ่นชิมแหน่ผู้ทาย
อินทผลัม
บ่ได้ชิมผู้ชิมบ่ได้ทาย
เอา ให้ซิมเบิ่งเด้อ ตากล้องเด้อ
ตัวนี้จังเป็นตาฉ่ำ
อืม
หวานกรอบ
อย่ากินนะมันฝาดกินเครื่องกลางเพราะว่า
ค่ะ กินตรงกลาง
แม่น
บ่มันหวานไปหมดครับหวานหมดเลย
บ่
อือ ๆ ๆ
ทันได้แก่แรง
มันหวานหมดเลยครับ
อันนี้ตัวนี้จังรู้สึกว่าจะฉ่ำกว่า
โอ้ ต้นนี้ก็ป้าโธ่
10กว่าครับ13
13ทลายบ่ครับตัวนี้
อุ๊ยต้นเดียวเต็มเลย
14 15 ตัดถิ่มไป2
โอ้คือตัดถิ่มครับหรือว่ามันหลายเฮาคุ้มไว้บ่
มันหลายโพดแล้วหน่วยมันบ่ใหญ่
เฮาได้แต่งหน่วยบ่ครับนี่เวลามันออกมานี่แบบนี้
ถ้าแต่งใหญ่กว่านี้
โอ้อันนี้ว่าได้แต่งเนาะครับเนาะ
ครับมันจีกันอยู่
โอ้ครับ
ปีหน้าที่จัมโบ้อยู่
เฮ็ดจัมโบ้หมายความว่า
บ่เอาไว้หลายปานนี้
โอ้
แซงหนึ่งประมาณ10อันนี่มัน20พุ่นเกือบ20ก็มี
โอ้ อันนี้หมายความว่าเฮาจะแต่งแซงกันบ่ครับ
เฮา แต่งซับวางบ่ให้มันแหย่กันนะครับ
อ๋อ
มันก็สิหน่วยใหญ่
อุ้ย คันทลายนี่ถ้ามันสั่งนี่ประมาณจักโลครับนี่ผมว่านี่
10กว่านะครับ
ทลายหนึงนี่บ่ครับ
แม่น
โอ้
ก็ลองอยู่บ่ติล่ะที่มาอยู่ตัวพี่
โอ้คิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับนี่คิดเป็นเงิน
คิดเป็นเงินเท่าไหร่
โลละ 200เนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
บ่แล้วครับขั้นต่ำ
400 บ่ครับโอ้
โอ้
400ตอนนี้ก็ขาย500-600ตอนนี้500
ย
600
ปัดโทครับปัดโท
ขั้นต่ำก็สิ400นะครับ
อ๋อต้นนี้ก็หลายหมื่นนี่ครับนี่เนาะ
20,000กว่า
เอ้ยครับคักก็บักทุเรียนครับ
20,000กว่า <chuckles>
โอ้เป็นตะรวยอยู่ครับเนี่ยเป็นตะรวยอยู่ แต่ว่าเอาเนื้อเยื่อบ่ครับมาปลูกอย่างเงี้ย
เป็นเนื้อเยื่อครับ
ตัวนี้เนื้อเยื่อเด้อครับนี่เด้อ
จริงๆแล้วมัน หน่วยหน่อยว่านี่แหละครับบ่ได้แก่
เนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อ
มันหน่วยหน่อยมันปีก็หลาย้
โอ นี่ครับ
บ่ได้แต่ง
คันเฮาบ่ได้แต่งเนาะครับเนาะ
ถ้าแต่งมันก็สิหน่วยใหญ่ มันหน่วยหน่อย
โอ้บ่น้อยปานใดดอกครับนี่ ซ้ำมักพุทรานะครับเนี่ยซ้ำมักพุทราสามรสเนาะ
แบบหลาย
ใหญ่กว่าพุทราก็ได้ครับ
ออนซอนเนาะ
ตัวนี้ก็สิหัว15โลบ่จัก
โอ้เป็นตะวันซ้อนครับถ่ายใกล้ๆแน่นี่ ใกล้ๆมันจะงามเลย
มันจังเห็นมุมเลือกมัน
ใกล้ๆเลย
ป๊าดสมบูรณ์แรงเนาะ
โอ้ย
ปีหน้าเด้อเปิดสวนอยู่ให้
ครับเบิ่งครับ
ร้อยกว่าต้น
โอ้ อยู่เดี๋ยวนี้มันก็ออกอยู่บ่ครับเดี๋ยวนี้
บ่อยู่อันว่าเมื่อมัน2 ปีอยู่ให้ ปีหน้า
ต้นนี้จักปีครับเนี่ย
ต้นนี้3 ปี
ต้นนี้3 ปีนะครับโอ้ยปลูกต้นเดียวก็พอครับนี่เด้อ
<laughs>
ซื้อมาตัวใดก็ครับต้นมันนี่
แต่ก่อนมัน1,000 กว่าบาท
โอ
ตอนนี้ประมาณ2,000
้ โอ้ย2,000ก็พอซื้อครับ2,000โอ้ยอยากได้เด้เนาะ
ซื้อเอาครับผมมีขายอยู่ในเว็บ
บ่ครับ
ถ้าซื้อบ่ถึงหมองได้ของปลอมเด้
โอ้ตัวนี้
ของปลอมก็หลายเขาตัวขายก็หลาย
เป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับตัวนี้
ตัวแม่เบิดเป็นเนื้อเยื่อ
โอ้ตัวแม่เหมือนเนาะครับเนาะ
พันเนื้อเยื่อ
ตัวแม่นี่สิได้หน่วยแม่นบ่
ได้หน่วยแบบนี้ ได้ผสมบ่ครับตัวนี้
แม่น ผสมครับผมมีตัวผู้
เอาดอกตัวใดครับมา
ดอกอยู่หลังบ้านไปที่เบิ่ง
พันธุ์หยังครับดอก
ตัวนี้สีครับตัว
โอ้ ป้าตัวนั้นให้งาม
นี้คนละพันธุ์ตัวนี้ สีแดง ตัวนี้คนในสี
โอ้
พันธุ์สีแดงสีสดคือกัน
อินทผลัมเนาะ
ครับ
ใบมันต่างกันเนาะ
ต่างกันครับ แต่ละต้นคนละพันธุ์เบิดผมมันพันธุ์เดียวกัน
โอ้
ตัวนี้นาวาเดอไอ้ตัวนี้ บูบาเดีย ตัวนี้กินแหง
เอาท่าครับอ๋อเอาบ่คือกันบ่ครับคือหน่วยมันคือกันอยู่
กินแหง บ่ กินแหงมันสิฝาดมันต้องกินแบบ เห็นในเซเว่นโลตัสบ่
ครับแม่น
เห็นมันดำเลยมันดำน่ะ
แม่นครับ
ไปซิมบางทีแล้วมันสิฝาด
โอ้อันนี้กินแห้งเนาะ
กินแหง
กินแห้ง
หมายความว่าเราต้องอบหรือว่าต้องตากก่อนเนาะครับตัวนี้
ฝาด แม่น นี่มันดันกันจนขาดเลยนี่มันบ่ได้แต่ง
โอ
มันดันกัน
้
แต่ว่าผมลองบ่ห่อเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด
บ่ห่อเบิ่ง โอ้
มันสิโลนบ่
อืม
ก็เลยบ่ห่อ
ก็บ่หล่นเนาะครับนี่เนาะ
ครับบ่โลนต้นพันธุ์นี่ทน
โอ้
กินเบิ่งสิฝาด
โอ้สุกแล้วก็มีบาด
สุกก็ฝาดครับมันต้องดำ
อืม ดำนี่เราหมายความว่าเราต้องเอาไว้คาต้นเลยบ่
ถ้าเมืองนอกเขาคาต้นเขา
เออ
สิเฮ็ดแนวนี้ล่ะ
เออๆๆ
หน่วยดำมันสิโลนเขาจะมาเปิดเก็บเอาเขาอันนี้เขาสิบ่เอา
เออๆเคยเห็นอยู่ ครับ
แต่เมืองไทยบ่ได้
มันเป็นหยังครับ
เพราะว่ามันสิเป็นเชื้อราแล้ว
โอ
มันเป็นความหวานแล้วถูกน้ำมันสิเป็นเชื้อราความชื้นในอากาศให้เป็นเชื้อรานะ
้ อื ม อากาศบ่คือกันเนาะครับเนาะ
แม่นเขาทะเลทรายมันบ่ได้มีน้ำฝนกินเบิ่ง้
โอ
ฝาด
ตัวนี้
ที่เอาช้ำๆมัน
โอ้
เดี๋ยวเอาตัวคือๆแหน่เออนั่นล่ะ
อืมสิซิมเบิ่งครับนี่อันนี้เขาสำหรับกินแห้งเนาะ
ก็ ฝาดเด้ กินแห้ง ที่บ้านเรากินปลูกแนวนี้ส่วนมากก็สิขายบ่ได้
เออ โอ้
คนเคยกินก็สิบ่กินอีก <laughs> ฝาด
อืม
ฝาด
มันฝาด เพราะว่ามันต้องกิน
กัดไปคำแรกสิหวานอยู่แต่ว่าตามมามันสิเป็นฝาด
แม่นนี่ก็ยังดูดีเดะ แต่บางอันนี่กินแล้วเสียงสิเปลี่ยนเพราะว่าคอเราสิแห้ง
อืม โอ้กินได้อยู่ครับกินได้อยู่
คอแห้ง บ่
ฝาดเฉพาะคำ
บางคนก็มักความฝาดนำเพราะว่ามีสรรพคุณทางยาเดะความฝาดน่ะ ครับ
อืม
ถ้าเป็นอาหรับอีหลีเขาสิกินฝาดเดะ
ฝาดประมาณ3-4คำครับยำกึบๆๆแล้วก็ตามมาด้วยหวาน
อืม
อืมกินได้อยู่ครับ
ก็กินได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่คือตัวนั้นตัวนั้นจะบ่ฝาด
อืมแม่นๆครับ
อันใหม่
พันธุ์หยังครับตัวนี้
อันนี้ยาวลิ้นจี่
โอ
ของดีเมืองเบตง
้ โอ้มาเบิ่งครับมาเบิ่งทุเรียนใหม่เนาะ
เบิ่งทุเรียน
พันธุ์ใหม่
มันพันธุ์ใหม่แล้วเป็นพันธุ์
สั่งมาเดะนี่เนาะ
ครับสั่งมา
สั่งมาทางเน็ตบ่ครับ
แม่นๆเพิ่งมา
เป็นกล่องบ่
แม่นมาเมื่อคืน
โอ
อื้ ม
ต้นละแพง
ต้นละเท่าใดครับตัวนี้
ต้นละ300รวมส่งก็400นะ
โอ้แม่นครับแม่นมั้นเป็นพันธุ์ใหม่เนาะ
โอ
เป็นพัน
คือมูนซันคิงแต่กี้เนาะ
ครับ
โอ้
อันนี้เป็น
อันนี้บูรพาพันธุ์ใหม่เนาะ
ครับอยู่จันทน์
โอ้อยู่จันทบุรีผมเคยเบิ่งเพจเลาอยู่นี่
ครับเป็นทุเรียนโบราณครับ
อืม โอ้มันดูแลง่ายบ่ข้อดีของมันคืออิหยังนี่
ข้อดีของมันบ่ก็บ่รู้แต่ว่ามันเป็นของโบราณน่ะมันต่างกับหมอนทองหมอนทองมันเป็นพันธุ์การค้า
ครับ
มันน่าสิดีกว่าหมอนทองแต่หมอนทองมีข้อดีหลายอย่าง
การทนโรคการหยังก็สิดีเนาะคันเป็นทุเรียนโบราณเนาะ
ครับ ครับทนครับ
โอ้ ทุเรียนโบราณพี่น้องเอ้ย โอ้
เซาปลูกหมอนทองแล้ว
โอ้
อืม
หมอนทองคนปลูกหลายโพดเนาะครับเนาะ
แต่ผมปลูก100กว่าต้นอยู่ไร่
อืม
มีทุเรียนให้เบิ่งนำ
โอ้
<laughs> มีสองหน่วยพอได้อ้าง
เข้าท่าครับเข้าท่าครับ สมบูรณ์แบบแฮงครับ
รอบบ้านเลยแม่นบ่
พาเพิ่นเข้าไป
นี่บ่ครับใส่เอาทุเรียนบ่ครับนี่ปุ๋ยตัวนี้
ตัวนี้ใส่อันนั้น
ใส่ปาล์มบ่
ใส่ อินทผลัมอยู่ไร่
สบายดี
มาขอทายเด้อครับเด้อ
ขอถ่ายแหน่
มาเยี่ยม พอดีพ้อกันโดยบังเอิญ
งวด บังเอิญโอ้ยเนาะ อย่าพลาดไปให้เด้
เออ
ออนซอนขนาดอยู่บ้านยังส่ำนี้
โอ้
อยู่ไร่สิส่ำใด
ปีแรก
หมอนทองบ่ครับนี่
ให้บ่ต้น
เป็นหมอน
ปาดโทครับ อันหมอนทองไว้ปีแรกเนาะครับนี่เนาะ
แต่ปีแรกที่งานนี้เดียวงานทออีปูขวนมันใหญ่ขวนมันใหญ่กว่า
โอ้พุ่น
ขวนใหญ่กว่า
โอ้ย หน่วยบักใหญ่เลยพู้น
เพิ่นเอาไว้สองหน่วยครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ
ขวนใหญ่กว่างา
โอ้ขวดในก็งาอีหลีครับ โอ้คือเอาไว้สูงเลยครับคือบ่ไว้ต่ำๆนี่
โอ
ต้่ำๆจะเผาเอาไว้เด็กกำลังเป็นนันรุ่นเลย
บ่โอ้นั่นๆๆมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งเห็นบ่นี่
โอ้นั่นเด้ กำลังเป็น
เอาไว้ร้ายเขาว่ามันตายมือใหม่ก็เลยยัน
เออแม่นอยู่ครับผมก็ว่าจั่งซั้นแหละครับ
ครับ สองแต่ว่าสองงานพร้อมที่ตัดถิ่มนะ
โอ้
เพราะว่ามันหนางามันหนาช่วงนั้น
ป๊าดโธ่ครับมันขวนมันใหญ่กว่างาครับนี่เนาะ
เนี่ยงานี้เดียวนึง จึงว่าได้ไม้ค้ำไว้
แต่ว่าเพิ่นก็พร้อมตัดถิ่มเนาะครับเนาะ
แม่นเพราะว่าตัดทั้งงาทั้งหน่วยเลยนะ
เอ อๆๆๆ
เพราะว่ามันงาทีตรงนั้นก็ดีละเพราะว่าเอิ้นว่า
ผู้ใด
ให้ลูกหาแม่
เออ
ดีกว่าตัดงาถิ่มซื่อๆ
เออแม่นครับโอ้
ครับลูกหาแม่
โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ปีแรก
โอ้
แต่กระดอกเต็มนะยังมันดอกออกเต็มเบิดเลยนี่
ออกหมดบ่ครับ
ในตุ้มๆแม่นตุ้มตุ้มดอกเบิดเลย
นี่เนาะครับ
แม่นดอกเต็มเบิดเลย
โอ้
ตุ้มตามอยู่ครับ
โอ้เข้าท่าแรงนี่ ปลูกอยู่หลังบ้านก็ได้กินเด้อพี่น้อง
<laughs>
ทุเรียนหมอนทอง แต่ว่าต้องมีฝีมือแน่ครับนี่ ดินเป็นดินแบบใดครับนี่
ก็ดินธรรมดาดิน้บ้านๆเรา
โอ ดินบ้านๆนะครับดินหลังบ้านเนาะ
ดินหลังบ้านบ่ได้เสริมดิน
โอ้งามคักงาม ได้กินพร้อม ปีหน้ายังสิหลายนี่ครับเนาะ
ปีหน้าก็ว่าสิเอาไว้หลายอยู่
เพราะว่าเฮาปีแรกเนาะเฮาเอาไว้แค่สองหน่วยเอาไว้โซ่ครับเนี่ย
ตัวนี้หมอนทอง
ครับ
หมอนทอง
เบิ่งงาน้อยๆเราก็เอาไว้ โอ้เราสิพร้อมสิตัดงาครับเราว่า
แต่งงาแต่งงาพร้อม
ครับ
เพราะว่างามัน
โอ้ยแต่ว่าหน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง
<laughs>
มันสิได้4โลอยู่เนาะครับ4โลหรือ5 โลพุ่นเนาะครับเนาะ
4 โล 4ก็นั่น5
โอ้
4 5 แล้วมั้ง
ยเบิ่งเอาติล่ะครับ4โลโลละ200ครับอยู่นี่ เดี๋ยวนี้โลละ200เด้อผมทุเรียนน่ะ
อา
เอ้ย หน่วยละ800หน่วยละพัน
<laughs>
<laughs> ต้นนี้เอาไว้จัก20หน่วยเนาะครับเนาะปีหน้าเนาะ
ปีหน้า ปีหน้าจัก10กว่าหน่วยล่ะ
เออ โอ้
10กว่าก็พอแล้ว
หัวมันแตกครับนี่มันแตกมันกำลังขยายต้นมันเนาะ
ครับ
โอ้งามคักงามคัก ปลูกอยู่หลังบ้านก็ได้กิน ทุเรียนหมอนทอง อืมอันนั้นอินทผลัมบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้บ่ทันเป็นหมากเนาะครับ
ยัง
อืม
แต่ปีหน้าพู้นล่ะปีหน้าเป็นแท้
เป็นเนื้อเยื่อหมดบ่ครับนี่
แม่นเนื้อเยื่อเบิด
โอ้ครับ
นี่ก็เนื้อเยื่อครับนี่